เอ้ยเนาะ มาได้บัดนี้อ๋อ้
ขึ น
ไปโรงเรียนคือกันบ่ผู้นี้กะ
โดย
เออ
ยังบ่ขึ้นสบายดี
เอ อ
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
ยังสบายดี
โอ้บ่ได้เห็นแต่โดนน่ะเนาะ
สบายดี
อ่าได้หยังล่ะบัดนี้ มะกล้วย
ได้มากล้วย
<laughs> ได้บ่
น้ำที่เทิงหมอจะเอาไปแล้ว
ได้บ่
อือฮึไปขึ้นก่อนลูก
มี นมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กับปลากระป๋อง มาม่าแล้วก็ผ้าห่มผืนหนึ่งเนาะ มาให้ทางแม่ครูเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เด้
โอ้สิเฮ็ดไปทางเรือนครัวพู้นเกาะออกทางนั้นเนาะ
กับอันกระเทิบของเงินครัว โดย
เอ
แล้วกับอันหน้าบ้าน
อ
นี่สิกระเทิบออกทางนั้น
เออๆอยู่ในหม้องนี้หม้องนี้หน้าบ้านเนาะ
โดย
พุ่นหลังบ้านทางนั้นเนาะ
โดย
เออเทคานได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดี เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เดินทางมา บ้าน น้ำพุพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านน้ำพุ มาบ้านที่ว่าทางบ่าวแสนเคยมา อ่าถวาย น้ำเนาะแล้วก็เป็นเพิดให้กับทาง เจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำพุนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ อ่า มรณภาพไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทาง อ่าเจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำพุพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนั้นก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย อ่าทางบ้าน อ่าน้ำพุเนาะ แต่ว่าเมืองอ่านคร เมืองไชหยังเนาะไชบุรีนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลืมลืมเมืองแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แม่น เมืองอุทุมพรเฮาเนาะเป็นอีกเมืองหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ทางบ่แสนก็เดินทางเข้ามา อ่าเยี่ยมยามทาง อ่าแม่ครูพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามีเครื่องมาให้ทางแม่ครูพี่น้องเอ้ยก็เป็นเครื่องของทาง พระอาจารย์ที่ว่า นำมามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าทางบ่แสนเอามามื้อนี้ก็เอามาอีกจำนวนหนึ่งเนาะ เอามาให้ทาง แม่ครูพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้ออัน มากับทางพระอาจารย์มื้อนั้นก็บ่ได้แวะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิแวะรถ อ่าเวลาเวลาก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะบ่ท่วงบ่ทันก็เลยบ่ได้แวะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามาให้มื้อนี้เนาะ อ่า เป็นผ้าห่มผ้าแพร มาม่าปลากระป๋องนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาให้ทางแม่ครูแล้วก็ถือโอกาสนี้มาเยี่ยมมายามเนาะทาง แม่ครูเพิ่นเลยตั้งแต่โดนๆได้พี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ่แสน บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามถามไถ่ทาง แม่ครูเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดแหน่แล้วพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งก่อนเนาะ ไปถ้าจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันได้เลยพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาได้บัดนี้อ๋อ
ขึ้น
ไปโรงเรียนคือกันบ่ผู้นี้กะ
โดย
เออ
ยกมือขึ้นสบายดี
โอ้
อ่ะสบายดี
สบายดี
ยังสบายดี
โอ้บ่ได้เห็นแต่โดนแล้วเนาะ
จ้า
เอ่อได้หยังล่ะบัดนี้ มะกล้วย
ได้มากล้วย
<laughs> ได้มะกล้วย
เออ ได้มากล้วย
เออ เออๆไกลบ่โรงเรียน
ก็พอว่าพื้นไก่ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
อื
พอดีเข้าไปเข้ามา
ม อาๆๆเพิ่นเพิ่นไปซุมื้อบ่อัน
โดย โดยเอาเพิ่นไปนำ
อื มอืมๆเพิ่นไปนำเนาะ
โดย
เออ <laughs> โดยแวะเข้ามาเยี่ยมก่อนเนาะแต่โดนๆเนี่ยบ่ได้มาเนาะ
อือนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ไกลมากี้นี่เห็นหม้องอันที่ทางอะมัน อ่าคือ ยกเสาขึ้นแล้วบัดนี้แม่
โดยอ่ะยกเสาขึ้นละ
เออ เออๆยกแต่เฮิงปานใดเสาน่ะ
<coughs> อันยกมือวันพุธน่ะเด้
อ๋อ
อันวันที่หนึ่ง
อ๋อโดยโดย
วันที่หนึ่ง เดือนหนึ่ง
เสาเสานี่ทางใดซื้อมาให้
อันศิษย์เก่าโดย ศิษย์เก่าจากเมืองพีน
ศิษย์ศิษย์เก่า โอ้เพิ่นซื้อเสาให้บ่
โดย โดย
จักจักเสาอะน่ะ
อ่าแม่นเบิดหั้นเนาะสิบห้าต้น
อื
หากแต่ว่าหากะย่อขึ้นเก้าต้น
ม โอ้
แต่ว่าอุปกรณ์อันจะพวกนั้นที่ว่ามันนำใช้แม่นศิษย์เก่า ประกอบส่วนมา
อ๋อ
เจ้า
แต่ว่าเพิ่นช่วยเสาเนาะ
ช่วยเสาก็ช่วยอันดินบล็อก
อ่า อ่า
ช่วยอันเครื่องประกอบใช้ว่าซั่นซะ
อ๋อ
โดยเพิ่นช่วยมา
มีหยังแหน่แล้วตอนนี้น่ะ
อันเดี๋ยวนี้หั้นเนาะหากันอันนั้น อันแบบว่าอันเทคานก่อแอวหั้นน่ะ
เทคานก่อแอวอ๋อ
เจ้า แม่น ก็ประมาณนั้นเพราะว่าเงินที่ว่าอันศิษย์เก่าประกอบมาก็ถือว่าซื้อเบิดแล้ว
โดย อ๋อ
<coughs> แล้วก็กับหาเขาเจ้าหาพี่หาน้องหั้นล่ะเฮ็ดน้ำจิตน้ำใจหั้นเนาะ
อ๋อ อ๋อแบบว่า
ถือว่าเงินที่ว่าเขาเจ้าช่วยมาแล้วก็ถือว่า ได้ส่ำนั้น
อ๋อ
เจ้า
โดยโดยแต่ว่าตอนนี้ยังยังขาดหยังแหน่
อ่าตอนนี้บ่
อ่า โดย
ก็จังว่าว่าขาดอันหลังคาแหละ
หลังคา
แม่นขาดหลังคาแหละกับอันดินบล็อกอีหยังหั้นแหละ
อื
เจ้า
มอืมๆแต่ว่ามีเป็นบางส่วนเนาะ
โดย
อ่ายังบ่ได้ว่าบ่ได้แบบแล้วเบิดเลย
บ่ได้แล้วเบิด <laughs>
<laughs>
เอ้าเพราะว่าเงินตัวเองมันก็บ่หลายเด้
เออ เออค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แบ่แบ่งใช้โดยโดย
เออ
โดย
เออๆพี่น้องเนาะบ่ได้มาแต่โดนโดด
โดยดีใจ <laughs>
จนได้ยกเสาแล้วบัดนี้เนาะ <laughs>
ดีใจ
โอ
โดย้ ดีใจ
เออๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนั้นทางพระอาจารย์เพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิ
โดย
พาแวะเข้ามาโดดพอดีเวลาเวลาบ่ อ่า ก็เลยบ่ได้เข้ามา
โดยบ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง
<laughs> เออตอนแรกว่าสิพาพระอาจารย์อาจารย์มาเยี่ยมทาง
เจ้า
น้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พอดีว่า อ่า บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้เข้ามามื้อน่ะ อืมมาอีกเข้ามาอีกมื้อนี้ทางอะเพิ่นแล้วบ่แล้วเนาะ
แล้วแหละทางแล้วละ
เออ อาแต่ว่าเราออกออกทางเก่าแม่นบ่นี่
ของอันเพราะว่าเพิ่นน่ะ <coughs> ทางเก่าก็ได้ทางนี้ก็ได้แล้วไปขายกระแจวเพราะว่าอันเขาเจ้ามาส่งดินบล็อกอ่าคนนี้แล้วแม่นว่าอันเบรกเบรกรถเขาเจ้าบ่อยู่ที่ว่าได้เฮ็ดใหม่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วก็ผู้ที่เพิ่นนั่นล็อกเมี้ยนก่อนเดี๋ยวนี้อาจจะได้แล้วบัดนี้นะ
เออ แต่ว่าเพิ่นเพิ่น
แล้วออกไปจักหน่อยเลยก็สิไปเอากระแจนำเพิ่น
อ๋อแต่ว่าเราเวลาคันเราอยากออกไปก็ออกไปนี่ได้เนาะ
โดย แม่น ได้บ่เป็นหยัง
เออพากันมาเข้ามาทางนั้นแหละกินนี่
<chuckles> แม่น
<laughs>
อืมเจ้าเพิ่นแล้วก็ออกทางนี้ล่ะ
บ่คันว่าทางออกทางนี้ได้ก็สิสิออกทางนี้นะ
แม่นได้แล้วบัดนี้นะเพราะว่ามันแน่นแล้วเด้แน่นแล้ว
อ๋อ ทางบ่อลีเพิ่นบ่ได้เข้ามาบ่เดี๋ยวนี้
เข้ามาแต่มื้อนั้นล่ะมื้อย่อเรือนนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นเข้ามาเยี่ยมน่ะบ่เอ
โดย โดย
อโดยเออมาบัดนี้ก็ได้ตั้งได้ตั้งเรือนน่ะเนาะบัดเรือนนี่เรือนไผซะแม่
โดย แม่น อันเรือนนี้เรือนลูกหลานอันของอันเจ้าที่ดินนี่แหละเรือนหลังนี้นะ
เออ อาๆแต่ว่าทางออกทางไปทางทางเข้าทางออกนี่ก็
<coughs> ทางเข้าทางออกน่ะบ่
อยาก อยาก
ออกพี้แหล้วเพราะว่าทุกคนอาจจะได้ออกพี้
ออกพี้แม่นบ่ อ๋อ
ออกทางนั้นมันก็แคบเด้เพิ่นน่ะจงทางให้ทางนี้
อืมๆ อืมตรงทางไปทางนี้เนาะ
โดย
เออ <laughs> โอ้เพิ่นเพิ่นนี่ก็ไปนำซุมื้อเนาะ
แม่นเอาเพิ่นไปนำเพื่อความอันเพิ่นนั่นแหละ
อา อาๆพอดีแล้วไปนำก็ไปนำก็เรียนเรียนเลยโอ้ยเรียนได้อยู่เป็นเนาะ
เมื่อให้เพิ่นได้ เออ คันเอาเพิ่นอยู่ก็ถือว่าอีตนเพิ่นเด้
อืม
ก็ต้องได้เอาไปนำเอาไปนำเพิ่นก็บ่ได้ยุ่งหยังเด้
อืมๆ
มีแต่เราไว้นี่แหละเพิ่นนอน
อยู่กับไผแหน่ซะแม่อยู่เรือนน่ะอยู่กับทั้งหมดน่ะ
อัน รวมทั้งเบิดกับลูกหั้นล่ะสี่
อืม
ลูกหั้นสี่คนเจ้า
สี่คน
แม่น
อืมอืมจักหน่อยจั่งสิย่างไปเบิ่งเรือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย <chuckles>
เออช่างเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่มื้อนี้
อันของแล้วแหละอันเทแอวแล้วมันก็หยุดซะก่อนเพราะว่ามัน
อ๋อ ยังแต่ดินใส่บ่
แม่น
เอาดินใส่
<coughs> มีแต่เอาดินใส่แบบแบบว่าหยุดซะก่อนมันเบิดงบแหละ <chuckles> หมดงบแล้ว
เบิ่ง <laughs>
<chuckles> หมดงบแล้วว่ะ
เออว่าแล้วก็เราเฮ็ดตามงบประมาณเราเนาะ
เจ้า โดย
ไล่ส่ำใดก็ค่อยเฮ็ดไปส่ำนั้นเนาะ
โดยโดย
อืม
ได้ส่ำใดก็ค่อยเฮ็ดไปจั่งซั้นค่อยเป็นค่อยไปจั่งซั้น
โดยๆอ่าบัดนี้ยกเสาขึ้นแล้วก็ยังอ่าเรื่องเรื่องโครงบัดนี้
<coughs> ยังก่อ
โครงหลังคา
ยังอันทาง เออหลังคงหลังคาหั้นแหล้วคันได้ก็ประมาณว่า
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
ประมาณนั้นล่ะ
อืมๆ
ได้ละ
ค่อยเฮ็ดไปเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นค่อยเป็นค่อยไป
อ่าแต่ว่าดินนี่ประมาณจักรถก็ว่าเราใส่ถมดิน
เจ้า อ่า ดินนี่บ่
โดย
ก็จั่งว่าเนาะก็บ่ได้ทันได้คิดไล่เทื่อ <chuckles> ทันคิดไล่เทื่อ
<laughs> อืม
<coughs> ดินผัดราคานี่เนาะรถรถหนึ่งหั้นห้าร้อย
เอ่อ
ห้าร้อยรถหนึ่งหั้นน่ะดินน่ะดินเราเอาเข้าเรือนหั้นน่ะห้าร้อยแม่น
อืม ถือว่าแอวเพิ่นก็สูงเติบเนาะประมาณจักก้อนบ่
แม่น
สามก้อนบ่คือสี่ก้อน
แม่นเบิ่งนำกันนั่นแหละ
อาอา พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเนาะ
โดย
อ่ามีหยังกินกับข้าวมื้อนี้
บอกไหมลูก
ยังบ่มีบ่มื้อนี้
ทันได้กิน <chuckles>
อื ม <laughs> นี่ก็เป็นรถเข็นเพิ่นพี่น้องอะเนาะถือว่ายังยังใหม่อยู่เนาะ
โดย โครงการเพิ่นมาช่วยเหลือเด้
เออ
โครงการโอกาส
เอ่อ
โดย เพิ่นมาช่วย
อ่ะ เพิ่นมาช่วยเนาะ
โดย
แต่ว่าไปเองได้บ่ยู่ไปเองได้บ่บ่ได้เอามือหมุนเอานี่ได้บ่ได้
อา ได้ก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่ามือเราบ่แข็งแรงปานใด
<laughs> เอออาๆส่วนหลายก็เรายู่ไปเนาะ
แม่น
อืมๆอาพอได้ไปสะดวกสบายเนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีอันนี้ก็ยากอยู่เพิ่นอยู่ได้พี่น้องเนาะ
ยากแหละเอาไปนะ
การไปการมา
แม่น
อืมโดยๆอ่าลูกชายบ่ที่ว่ามากินนี่
แม่นลูกชาย
โอ้จักปีแล้วเพิ่นผู้นั้นน่ะ
อืม ประมาณหว่าง สิบหก ปีนั่นล่ะ
หกปี
โดย
เออเพิ่นเรียนฮอดมใดแล้ว
ม. ห้า บัดนี้แล้วเพิ่นพักค้นคว้าแล้วเพิ่นมาเปลี่ยนเครื่องเพิ่นสิไปต่อ
เออ อ๋อ
อันเรียนอยู่ มศภูมิพู้นล่ะ
อื
โดย
มเรียนอยู่มห้าเนาะ
แม่น
เออ
เรียนอยู่ ม. ห้า
โดยๆ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่ามีอ่าเครื่องอ่าทางพระอาจารย์เพิ่นเอามามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เจ้า เจ้า
ก็เลยเอามาให้เนาะเอาเครื่องมาให้มื้อนี้จัก
เจ้า เจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
เจ้า <chuckles>
<laughs> พามื้อเรือนเอามามื้อเรือนเลยเนาะ
โดย
อ่า
สาวอบอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
อืม
อืม สาวอบก็เมือบ่
อืม
เม
อาไปมื้อนำกันบ่แซ่สิถือมาให้
ื อสาวอบก็เมือ อืม
อา
เออ ลูกสาวก็เมือ อ้ายเปิดประตูแล้วบ่
อา โอ้ผู้นั้นเป็นอ้ายบ่
บ่ เพิ่นเคยหาอ้ายเด้ ความจริงแม่นน้อง <coughs> ความจริงแม่นน้อง
ได้บ่นี่เนาะ อาพี่น้องเอ้ยก่อนเด้อต้องเอาฝั่งนั้นนะบ่เคยต้องเอาฝั่งนั้น <coughs> ระวังน้ำไหวเด้อเนาะ
แม่น
ไปบ่ไปมาทางนี้ก็ได้
เปิดประตูแหน่ลูก อ้ายเอ้ย
เปิดเปิด
เปิดเลยลูกปูสาดแด่
ได้อยู่ อ่าตัวไปเนี่ย
สาดแหน่เด้อ น้ำในหามากินเด้อเด้อลูกเด้อ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำอยู่เทิงบ่จะเอาไปแล้ว
<laughs> ได้บ่
อือฮึ ไปขึ้นก่อนลูก
มี นมพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กับปลากระป๋องมาม่าแล้วก็ผ้าห่มผืนหนึ่งเนาะมาให้ทางแม่ครูเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นเครื่องของทางพระอาจารย์ลูกศิษย์เนาะของลูกศิษย์พระอาจารย์เพิ่นนำมามื้อ
อืม อะ
อ่าพระอาจารย์ข้ามมาแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่ามื้อนั้นเรายังบ่ได้เข้ามามื้อนี้ก็เลยเอาเครื่องเข้ามามื้อนี้
ขึ้นมาเอามาเอาเอื้อยลูก <coughs> อืม อืม ขึ้นนั่ง
ขึ้นเองบ่
อาศัยอันอ้ายเห็นไรเนาะน้อง้เอาขึ้น
โอ เออๆโอ้พี่น้องเนาะพากันย่อขึ้นแบบนี้เลยเนาะ
โดย
โอ้ใครขึ้นแล้วเพิ่นคานเองได้บ่
แม่เออ
โอ้บาดเสียวได้แต่สีกันเนาะ
เออ
อันนี้บ่หม้องอยู่หม้องเช่าเพิ่นอ
เออ เออื
ม
อืม
นั่งเลย
พากันนอนอยู่จักคนนี่
สี่เลยทางในเหมือนผู้เป็นเอื้อยเด้
อ่าโดยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นหม้องพักหม้องเช่าหม้องอยู่เนาะแต่ว่าบ่แม่นดินเฮาเนาะ
โดยโดย โดย
เอ่อไผใช่ผู้น่ะ
อากะบ่เฮ็ดเลย
น้อง
น้องบ่แม่นเบิดบ่ลูกเบิดบ่นี่
น้องสาว อ่าแม่นมาพี่เด้อลุงเด้อ
โดยโดยสบายดี <laughs> เอ่ออ่าๆ
มาพี่ลูกมาแต่ละคนมาพี่ลูก
อืมๆน้องเอ้ยอ่ะมีผ้าห่มเด้อแม่เด้ออ่าผ้าห่มผืนหนึ่งเนาะแล้วก็กับขนม
โดย โดย
มาม่ามาม่าแก๊สหนึ่งแล้วก็ปลากระป๋องนมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่านำมาให้มื้อนี้
โดย
มาพี่ก่อนเด้
<laughs> อ่า
ไอ้เอ้ย จักหน่อยจักเอาลงลูกแม่นั่น
อืม
อะไรจังลงมาพี่ก่อน
อืมก็ว่าสิจุดขี้เหงื่อกับมันเปียกมันซั่น
อ่าอยู่กันหลายคนนี่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วกำลังเลิกเรียนมาเด้
อืมกำลังเลิกโรงเรียนเนาะ
อ่า น้อย
อ่าผู้นี้ชื่อว่าจั่งใดก่อนผู้นี้น่ะ
สบายดีไหมลูก
ชื่อออย
สื่อออย
ออย
โดย
อืมจักปีอะเจ้า
อืมมานั่งพี่ลูกคือคือบ่นั่งอยู่พุ่นลูก
สิบห้า
สิบห้าปีอ่า
อืม
เออผู้นี้ก็ลูกผู้นี้ก็แม่นเนาะลูกสาว
แม่น สบายดีเนาะ
สบายดีสบายดี
โดย
อืม
อ่าเรียนมไหนแล้วแต่ละคนผู้นี้เรียนอยู่ป
มสี่
มสี่อืมเรียนอยู่มสี่ผู้นี้มห้าเนาะ
โดย
อืมโดยโดยอ่าเนาะ <laughs> อ่าเฮาก็มีแต่จั่งซั้นแหละแม่เด้อ
เจ้า
อ่านำเครื่องมาให้ของทางพระอาจารย์เพิ่นนำมามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่ได้เข้ามาแล้วก็เลยเอาเอามาให้มื้อนี้
เจ้า เจ้า เจ้าขอบใจ
<laughs> โดยเป็นผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเนาะกับ
ใจละลาย เจ้า
อ่าปลากระป๋องมาม่านมเนาะมาให้มื้อนี้เด้อ
เจ้า เจ้า
อ่า
<laughs>
อ่า
ขอขอบมุกขอบใจนะเพิ่นละลายนะเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อพระอาจารย์เอ้ยอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
อ่าปีใหม่สองพันยี่สิบห้านี่ให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเด้อเออ
โดย
<coughs> ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> เงินทองไหลมาไหลมา
<laughs>
<laughs> มาเยี่ยมมายามเด
เออมาเยี่ยมเนาะไปมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเบิ่งเรือนเบิ่งซานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
้เจ้า เออเจ้า เจ้า
อ่าจักหน่อยอ่าไปย่างไปไปลไปเบิ่งกันไปแม่
โดยบ่เป็นหยัง
อยากไปเบิ่งเรือนก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าๆเบิ่งขออนุญาตถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ
เจ้า อืมเจ้านั่งดีๆลูก
อืม
นั่งดีๆ
อืมโอเค โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งเฮือนก่อนเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่ารอเบิ่งเฮือนเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม อันอยู่นำน้องเด้
อืม
เอื้อยเด้
<laughs>
คนหนึ่ง
พากันต้มกินได้แล้วมาม่าเด้อ
โอ้ยขอบใจแม่ลูก
<laughs> ผู้ใดเลิกโรงเรียนผู้ดีนี่
เลย
อ่าหมูมีกับกับข้าวอะแกะเปิดปอกออกมาโลดนี่
เลย
<laughs> เออพอดีเลยเนาะ
เลย
อืม
โดย
เออผู้นี้ก็แม่นบ่ลูกสาวบ่ผู้นี้
อันหลานสาว
หลานสาว
แม่น <laughs>
<laughs>
หลานสาวเฮือนนั่น
โดยนึกว่าลูกสาวเนาะอื
เลย <laughs>
มอยู่ไสล่ะเฮือนเจ้า
หลานสาว
อยู่เทิง อืมอยู่กับไผล่ะเจ้า อยู่กับแม่ อ๋อ โดยโดย <laughs> ไปใช่ไป <laughs> ไปลองเบิ่งอันนั้นก่อนเนาะ <coughs> พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเนาะแม่ช่วงนี้ก็ได้ไปทางใดก็
แม่น <laughs>
ลมเย็นพี่น้องเอ้ย
หนาวหากแต่ว่า หากแต่ว่ามาอันช่วงนี้ก็มันก็เนาะมันแดดแด่มื้อนี้วานนี้กับมื้อนี้ว่าซั่น
อืม มัน อืมอืมๆ ดีใจกับทางแม่ครูเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
มาก็ถือว่าเห็นความคืบหน้าไปเนาะ
<laughs> แม่น
เออเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นย่อไว้ก็
สิค่อยไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนั่นล่ะ
ดีใจนำพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อา อันคือว่าเจ้าอาวาสวัดเพิ่นเพิ่นนั่นน่ะบ่
เพิ่นอันนั้นไปแล้วเด้
โอ้แต่โดนแล้วบ่แม่
นิพพานแล้วเด้ แต่เดือนสิบสองพุ่นล่ะ
อืมบ่ได้ไปเนาะตอนนั้นก็
เจ้า เจ้า
บ่ได้บ่ได้มาบ่เห็นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เวียกหลายเนาะ
<laughs>
อือ
โอ้ยเนาะอ่าโดนเติบเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น เจ้า
ทางสะบุญเพิ่นมาบ่แต่ก่อนน่ะ
อัน คือบ่คือบ่ได้มา
บ่ได้เห็นบ่ อืม โอ้อยู่นี้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันอันนี้ดินบล็อกของเรือนหลังนั้น
แม่นบ่
แม่น ข้างของตัวเองยังน้อยหนึ่งเฮ็ดแอวเด้
เออ อ๋ออันนี้อะเพิ่นเฮ็ดคูณจักเม็ดจักเม็ดอันนี้
หก
หกบ่
คูณหก
คูณหกเมตรเนาะอันนี้ก็แม่นบ่เสานี่
โดย แม่นอันนี้ แม่น อันนี้ก็แม่นเสาสิไปเรือนครัวเด้
อ๋อสิเฮ็ดไปทางเรือนครัวพู้นเกาะออกทางนั้นเนาะ
กับอันกระเทิบของเรือนครัว โดย
เออ
แล้วกับอันหน้าบ้าน นี่สิกระเทิบออกทางนั้น
อาๆอยู่นี่หม้องนี้หม้องนี้หน้าบ้านเนาะ
โดย
พุ่นหลังบ้านทางนั้นเนาะ
โดย
เออเทคานได้เดะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
แม่น
อ่าแต่ว่า <laughs> โอ้เพิ่นสิเทเทคานก่อนก่อนเอาดินมาใส่แบบนี้เนาะ
แม่น
อืมๆๆ โอ้ถือว่า อ่าเติบหนึ่งเติบอยู่เดะนี่เนาะ
แม่นกับอันลักปูนยังดอกหาลัก
<laughs> อา
และพอเฮ็ดสายนั่นเด้ กะล้วนแล้วแต่แม่นเงินศิษย์เก่าประกอบมา
โอ
โดย้
โดยโดยแต่ว่าก็ยังเพิ่นเพิ่นก็อ่า
แม
ซอยแบบใด่ก็อันนี้แหละ
น อันช่วยบ่ ช่วยมาสามเทื่อ
อ่า
โดย แล้วก็มาใน ได้จำนวนนี้ล่ะ เออ ดินแร่ทรายแหน่ ดินบล็อกแหน่ แล้วก็เหล็กแหน่
อืม
แล้วก็ปูนเนาะ
อ่าๆอ่าตอนนี้
ประมาณนั้น แล้วก็อันหลักปูน
อ่าตอนนี้ก็ถือว่ายังขาดโครงเนาะโครงหลังคา
แม่น
โครงหลังคานี่เราสิเฮ็ดเป็นเป็นเป็นไม้บ่หรือว่าแบบ
โครงหลังคา อัน
เทพื้นเอา
เอา ตัวใดก็ได้ <laughs> ตัวใดก็ได้
<laughs>
<laughs> ตัวใดก็ได้
โอ้บ่คันเราได้ตั้งขึ้นขึ้นปานนี้แล้วอะคันว่ามีโครงหลังคุมหลังคามันก็
พอที่ว่า มีแหน่หั้นนะ <chuckles> แม่น
สิโอเคอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย สิเอาหลังคาก่อน
เออ
คันว่ามีหั้นนะ
อาๆ
เอาหลังคาก่อน
เราก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แล้วก็สิเอาขี้ดินเข้า เอาหลังคาก่อน
เออ
บัดได้เงินได้คำอาจจะขึ้นเทื่อละน้อย
เพราะว่าที่ทางก็ พอดีแบบว่า
โดย
พอดีกับเรือนเลยเนาะ
แม่น
อื
จากตัดหลังคาแล้ว
มอืม
แล้วก็สิเอาพวกนี้ขึ้น
ฮอดห้องน้ำพู้นบ่ห้องน้ำมันก็แม่นบ่
แม่นห้องน้ำบ่ทันได้ปัวแปลง เพราะว่าอาศัยที่ว่าอัน
เออ
อันสังกะสีอยู่พู้นน่ะมาใส่แหน่
อาๆไปย่างไปเบิ่งพู้นก่อนแม่
แม่น
อันห้องน้ำนี่
ห้องน้ำเก่า
ถ้าว่าเราซ่อมแซมหรือว่าปัวแปลงก็ใช้ได้แม่นบ่
ได้ มีแต่ซื้อฝามาใส่
อ๋อ อื ม
แล้วก็ท่ออันหนึ่ง แล้วก็มุงหลังคา โดย
โอ้พี่น้องเนาะคือว่าขึ้น
อืม
ได้ส่ำนี้แล้วก็หักยุคเก้าเสาแล้วเนาะ
โดยโดย
อาเออๆพอดี
อาจจะตั้งออกไปนี่ล่ะ
ต่อมานี้เนาะ
โดย
อาเอออันนี้จะเป็นห้องน้ำ
เอาห้องน้ำเอาไม้แป้นเอาไม้โคฟาใส่
ห้องน้ำ อืม
บ่ทันใช้เทื่อ
โอ
เพราะว่าสิปัวแปลงตัวนี้
้ นี่พี่น้อง
นี่
เออๆเป็นเป็นแนวใดเกาะแม่อัน
ตัวนี้ อัน
แต่ก่อนแต่ก่อน
แต่เมื่อก่อนเนาะ อันเรือนเขาเจ้าเนาะ
โดย
อันดินเขาเจ้าแบบว่าว่าเขาเจ้าได้ดินใหม่ละ ได้ดินใหม่แล้ว แล้วเขาเจ้าหั้น อ่า เขาเจ้าละขาย
ขายแล้วเพิ่นไปไปอยู่หม้องหม้องชื่อใหม่
โดย แม่น
อ๋อแต่ก่อนน่ะเพิ่นตั้งใจว่าสิมาอยู่นี้
เออ แม่น
ว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่
เพิ่นเพิ่นอยู่แล้ว
เอาอยู่แล้ว
ตั้งเรือนคือเรือนข้อยนั่นแหละ
อ๋อแต่เรือนยังบ่แม่นเรือนดินที่แต่เพิ่น
เรือนยาวหั้นล่ะ แม่น
แต่เพิ่นนั่น
แม่น
ม้างออกเนาะอ๋อ
แม่น ม้างออกแล้วไปอยู่ดินเพิ่น
ห้องน้ำห้องในก็พอ ก็พอได้อยู่ไปใช้ไปก่อนซี้นะเนาะ
แม่น แม่น
อืมอือๆๆอ่าเพิ่นไล่ดินใหม่แล้วก็
แบบซั้น อืม
อ่าก็เลยไปอยู่ดินใหม่บัดนี้ขายตัวนี้ออกเนาะ
แม่นแม่น
เออลักห่มลักหั้วแล้วก็พังใหม่เบิดแหละพี่น้องเอ้ย
หลักรั้วก็ฝังใหม่เบิด อันเป็นเงิน
อา
นักเรียนประกอบมานั่นล่ะ
อาๆ แต่ว่าก็
และเพราะว่าสิใช้ทางนี้ก่อน
อืมๆ
แล้วอันยังประมาณห้า
พอแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ห้าหลัก
<coughs> อ่าเฮ็ดไปตามงบตามกำลังพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่า
โดย โดย
ทางใดเนาะที่ว่าอยากช่วยจากช่วยทางแม่ครูพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนชานทางแป้นก็ยินดีเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติม
โดย เจ้า บ่เป็นหยัง
อ่าช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะแม่เนาะ
เจ้า <chuckles> เจ้า
<laughs> เอ
<chuckles>
อเนาะถือว่า
เจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ทางพระอาจารย์เพิ่นซื้อที่ซื้อทางให้แล้วก็
โดย
มาอีกรอบนี้เพิ่นก็เห็นเรือนเห็นชานที่ก็ดีใจนำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าค่อยเฮ็ดไปถ้าว่ามีงบก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดตามขั้นตอนนั่นล่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดตามพอเพียง
เออ เออๆคือเราอยู่ปัจจุบันนี้ก็
โดย
มันบ่แม่น
มันบ่แม่น
ที่เราสิอยู่แบบได้ถาวรเนาะ
แม่น บ่แม่นถาวร
อา
อาศัยอยู่นำพี่น้อง
อยู่ อื
ซื่อๆนะ
ม
หลังจากที่ว่าเพิ่นซื้อให้แล้วก็โอ๊ยดีใจหลาย
อื
แล้วก็มีเงินจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็แซบเข้ามานี่
มอือ
แล้วก็
อืม
ถือว่านักเรียนเนาะ นักเรียนเก่าที่ว่า อันเพิ่นเห็นอันความลำบากของอาจารย์ก็เลยว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเจ้า
อื ม
ประมาณนี้
แบบว่าศิษย์เก่าศิษย์แบบว่าเพิ่น
ศิษย์เก่าอยู่เมืองพีน
อืม
ช่วย แต่เมื่อก่อนสอนอยู่เมืองพีนเด้
แบบว่าเพิ่น อ๋อเพิ่นอืมๆเพิ่นเป็นลูกศิษย์แบบว่าเคย
เจ้า แม่น
อ่า
อ่าเคยได้ศิษย์สอนเขาเจ้า
อืมอือๆ
เขาเจ้าน่ะเก็บกันมา ผู้ห้าผู้สิบช่วยอาจารย์
อ๋อ
เออ อันเห็นอาจารย์ลำบากก็เลยว่ามายื่นมือเข้ามาช่วย
โดยๆ อ๋อ
ก็ทางนี้ก็โอ๊ยดีใจหลายล่ะ
อ๋อแต่ก่อนนี่เคยเคยสอนอยู่บ้านเมืองพีนพู้นบ่
แม่นเคยสอนอยู่เมืองพีน พันเก้าร้อยเก้าสิบสองแหละออกไปสอนอยู่พู้นโดยสอนทำอิฐก็โรงเรียนบำรุงสอนพนักงานนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ อื
โดย
ม
พนักงานก็แบบว่าเขาเจ้าอั่นไปยกระดับเนาะ แล้วต่อมาต่อมาก็มาโฮมเป็น
อืม
แต่กี้มันมีมัธยม ม.ต้นเนาะ
โดย
เออ บัดนี้ในอันต่อไปแล้วคันโฮมกันว่าซั่นซะ โฮมกันแล้วมันเป็นมศเด้ แล้วก็เลยสอนอยู่ที่นั่น
อ๋อ
อ่า เท่าที่มาหั้นนะ
โดยโดยคือ
โดย
อ่าปัจจุบันนี้ทางแม่ครูสอนอยู่
<coughs> สอนอยู่มต.น้ำพุ
ห้อง
โดย
อ่าห้องอยู่ห้องหยังห้องม
อัน มหนึ่ง มสองนั่นล่ะ
อ๋อ
โดย
มหนึ่งมสองเนาะ
โดย
อืมอือๆๆโดยโดยโอ้ถือว่าทางลูกศิษย์เพิ่นก็คิดเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่บ่ลืมว่าแล้วก็เนาะ
โดย <chuckles> แม่น <chuckles>
<laughs> เออเพิ่นก็ช่วยๆมาเนาะคือว่าแล้วเพิ่นก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้เพิ่นก็เนาะเก็บเล็กเก็บน้อยผู้ละเล็กละน้อยช่วยตื่มกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอาจารย์ลำบากเด้ แม่น อือ ตื้มกันไป
อา
เจ้า
อาๆๆเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ว่าจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะท่านใดที่ว่าคิดเห็นเนาะอยากช่วยอยากช่วยเพิ่มเติมก็ยินดีพี่น้องเอ้ย
เจ้า ยินดี
อ่า
บ่เป็นหยัง
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ยังยัง
<chuckles> โอ้ยยังหลายอย่างอยู่
อ่า <coughs> ยังหลายอย่าง
ก็คันแท้เลยดีแท้ก็โอ้ยอยากได้หลังคาแหละ
ค่าสร้างนี่เท่าใดเกาะนี่ค่าสร้างนี่
ค่าสร้างนี่บ่ บ่แม่นจ้างเพิ่นเนาะ ถือว่าหาเพิ่นว่าซั่นซะ
โอ้
หาลูกๆหลานๆในบ้านนี่แหละ
อ๋อๆคันเราจ้างนี่ก็เพิ่นไล่เรายกขึ้นนี่เพิ่นไล่ต้นละต้นละพันบ่ได้แหม
อัน <coughs> ก็จ้างก็แพง อืมโดย
อา
อันต้นละพัน
ต้นละพัน แม่นต้นละพัน
บัดนี้แล้วก็เพิ่นเว้าว่าจั่งซี้เนาะ หาน้ำจิตน้ำใจนั่นล่ะ
อื
อันหมื่นหนึ่งตกอยู่หมื่นหนึ่ง
ม
โดย
อืม
อันเพราะว่าเฮ็ดแอวนำเด้ เทคานเฮ็ดนำเด้ อันเฉพาะเสามันเป็นเก้าต้นเป็นเก้าพันแม่นบ่
อืม แม่น
แล้วอันเฮ็ดแอวพร้อมหาหาเขาเจ้านี่ล่ะ
อืม อื มๆอ่าคันคือว่า
อืมหาลูกหาหลานนี่แหละเนาะ
เฮ็ดต่อไปอีกก็แม่น
แม่น
เอาดินเอาหยังมาใส่ก็แม่นเรื่องโครงก่อนบัดนี้เนาะ
คัด โดยเอาดินมาใส่แล้วก็สิยกโครงก่อน
อ่า อ่าโครงหลังคาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เด้ อันได้โครงก่อนแล้วแล้วก็โอ๊ยก็สิไคแด่
<laughs> พอได้ห่มซะก่อนเนาะ <chuckles>
<laughs> เพราะว่าแม่นมันโฮมแล้วเราก็ได้เงิน
เออ
เล็กๆน้อยๆแล้วก็สิพยายามซื้อแล้วก็สิมาเอา
อาๆๆ อื
ตัวทางพื้น
ม
เพราะว่าสามฮอดยามฝนนี่เนาะก็ก็ไคในเฮามุงแล้วหั้นนะเออ
อือๆๆ อือๆอา
อาตามแผนอาจจะเป็นเป็นแนวนั้นนะบ่าว
เอออันนี้จะแม่นแบบว่าผู้
ตามแผนหั้นน่ะ โดย
อ่าคนอยากได้อยากมีพี่น้องเนาะเพิ่นก็
อืม
ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไป <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ อาๆๆ
เงินเดือนมาก็คือเว้าเนาะแบ่งใช้ในครอบครัวแหน่
มันหลายทาง เออ
เวียกบ้านการเรือนแหน่ความสามัคคีเนาะ
หลายทางแน่แม่เอ้ยคันมันก็คันบ่ดีดอกมันก็บ่ท่วงบ่ทันเนาะ
โดย เออแม่น
อา
บ่ท่วงบ่ทันก็
อาๆ
ก็ใจก็ก็อยากได้หั้นแหละเนาะ
<chuckles>
เออบางเทื่อเหลือเงินประมาณล้านหนึ่งก็โอ๊ยโฮมไว้ว่าซั่นเด้
เออ
อ่าพอหยังก็เอาอันนั้นเด้เราก็สิได้เลี้ยงลูกแหน่ก็สิส่งโรงเรียนแหน่
โดย อื ม
ส่งอันลูกผู้ใหญ่แหละไปโรงเรียน
อื
อ่าแต่ละมื้อเราต้องได้แห่ไว้เป็นหยังจั่งแห่ไว้ยางรถเพิ่นเด้เด้อันนี้หมายก็หมายความว่าเร่งอยากให้ลูกมีความรู้เพราะว่าลูกก็เคยให้คำขวัญว่าถ้าข้อยสิเรียนจบแม่เออมเจ็ดคันถ้าว่าบ่ได้ไปไสก็ถ้าข้อยดีใจและถ้าข้อยได้ใบประกาศแม่ถ้าข้อยขอเรียนเด้ออันนี้หมายความว่าคำเสนอของลูก
ม อืม อื
และความใฝ่ฝันของลูกก็ก็บ่เป็นหยังก็สิดิ้นรนก็ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะสิพยายามสุดขั้นสุดขีดเพื่ออนาคตของลูกเจ้า
ม โดยโดย
แบบนั้น
อืม
เออบ่มีก็อดไปทนไปนั่นล่ะ
โดยสู้ไปเนาะ
โดย
เล็กจำน้อยไปพี่น้องเอ้ย
เออค่อยเป็นค่อยไป
อา อาไปซะเนาะอันแม่
เจ้า
อ่าพอดีได้มาได้เบิ่งในพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า
เออ อืม
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่านี่เพิ่นก็เฮือนนี่เป็นเฮือนอีกคนหนึ่งเนาะ
เป็นเรือนอีกคนหนึ่ง
อีกเจ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย <chuckles>
โดย
เออโอ้ปลาขอกปลากล้วยเพิ่นนี่เนาะ
เอออันนี้ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้หันบักออกเพราะว่าสิเซฟออกมา
พอดีชุ่มเย็นดี อื มอือๆ
คันถ้าว่าได้ไปแล้วแล้วก็ยกหลังคาแล้วเนาะยกหลังคาแล้วหรือว่าเอาขี้ดินเข้าแล้วแล้วก็สิยกเรือนครัวขึ้นต่อ
อา เอาเอาดินเข้ามาก่อนเนาะ
ก็สิก่อแอเมี้ยน โดย
อ่าเอาดินเข้ามา
ก่อแอเมี้ยนหั้นนะเพื่อว่าบ่อยากให้หั้นสาวหั้นนอนอยู่หั้นนะ
อืม ค่อยค่อยเฮ็ด
อันตามแผนว่าซั่นซะ <laughs> ตามแผนเด้
ค่อยเฮ็ดไปทีเล็กทีน้อย <chuckles>
ตามแผนแผนว่าจะคิดว่าแนวนั้น
เออ อาๆๆ
หากสิเอาตัวนี้ขึ้นก่อนเอาแม่ขึ้นก่อนว่าซั่นซะ
อา แล้วลูกจั่งตามมาเนาะ
เออ ลูกหั้นตามหลังเออตามแผนเนาะเจ้า
<laughs> โดยโดย <chuckles> ไปเนาะแม่เนาะ
เออเจ้า เจ้าเจ้า
อ่าโอเคแล้วแม่เด้อจั่งใดก็จั่งซั้นแหละเด้อมื้อนี้ก็
อืมเจ้าขอบใจหลายๆจ้า
ทางลูกเองก็มาเยี่ยมมายามเด้อแม่เด้อเอาเครื่องที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นนำมาได้เอามาให้เด้อ
เจ้า อืม เจ้าขอบใจหลายๆขอบใจนำพระอาจารย์หลายๆเด้
มาฝากมาต้อนเด้อ <chuckles> โดยเคยเห็นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เคยเห็นบ่
ออยู่ดีมีแรงเนาะ จ้า
<chuckles>
ก็เห็นในอันโทรศัพท์นี่ล่ะ
อ๋อ
เจ้า เออ อยู่หั้นล่ะ
โดยเอาเดี๋ยวดีใจนำเด้
อัน <coughs> โดย
อ
อันหนึ่งก็อยากคุบสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืม
ทางพระอาจารย์
อืม โดย
อยู่ดีมีแรง แล้วก็น้าบ่าวเนี่ยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ก้าวหน้าทางหน้าที่การงานเด้อ
โดย
มาเยี่ยมอันลูกเยี่ยมหลานแถวนี้แหละเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะ
<laughs>
มายื้อยามถามข่าวแหน่บ่เป็นหยังก็ดีใจหลายๆแหละเนาะ
โดย <laughs>
ใน สองพันยี่สิบห้า
โดย
นี้ อันให้บ่าวนี่ให้บ่าวนี่แม่นคันสิเว้าแนวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาหาบ่าว
โด
เจ้าขอบใจ
ย สาธุแหม
อืมเออขอบใจ
ไปซะเนาะเออเนาะลูกสาวผู้นี้เนาะ
เจ้า ลูกสาว ลูกสาวหล่า
อืมจักปีได้อีหล่ะเจ้า
อันบอกว่าแม่ลูกได้สิบปี
อืม อืมคิดเอาขอให้เฮือนให้ชาติแล้วไวๆเด้
เออ ขอบใจเพิ่นนะขอบใจ
อเนาะ ให้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆเข้ามาเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้อยู่ได้เซากับลูกเนาะ
จ้า เจ้า <laughs> โดย
อื
อืม
มโดยโดย
ได้ส่ำใดส่ำหนึ่งกะคะแนนพอได้ส้นเจ้า <laughs> นั่นล่ะ
<laughs> ไปซะเนาะมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวกลับแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้า อืมเจ้า
อ่าพุ่นแหละมื้อหน้ามื้อในถ้าว่ามีโอกาสก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
เจ้า ขอบใจหลายๆโดย
โดยเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้เด้อแม่เด้อ อ่าพอได้แบบว่าติดต่อหาก่อนหาก่อนซี้นะคันว่าแนวใดก็สิได้โทรหาก่อนเนาะ
โดย โดยโดย อืม โดย
คือมื้อนี้แบบบ่ได้นัดได้หมายแบบบุกเข้ามาโลดพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ้าวก็บ่รู้จักคือกันแล้วบ่รู้จักหั้นเด้
เออ
เออ
โดย
โดยบ่เป็นหยัง
เอาสบายดีเด้อแม่เด้
เจ้าสบายเหมือนกันเนาะ
อเนาะ โด
เจ้าเจ้า
ย